เอา เอ้ยไปดิครับ ไปดิครับไปเลย ไปเลยไอ้หนุ่มไปจอนแข่งกันเร็วจอนไอ้หนุ่มเอ้าไอ้หนุ่มแข่งจอนเร็ว เร็วเร็วเฮียเฮียเร็วเร็วเร็วเฮียจะแพ้จอนยังไงเฮียเร็ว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 เอาเตะไล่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 เฮ้ยเฮียเร็วเฮียจะปีนเอง พี่จอนพี่จอนยอมพี่จอนมึงไปเลย โอ้ดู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  โอ้ สุดยอด โอ้ย โยโยโย ไปเยอะ
ไป
เอาเตะเตะไปหนึ่งสองสามไปแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยมาดึงหนักกันแรงเว้ยไปไป เอาดิเอาดิเอาดิมาดิครับ มาดิ ว้าย ไปว้าย ว้าย ไป ว้าย ว้ายไปเจอหิน ไป ว้าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคนตามหลังเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามมาวะเฮ้ยเหียเหียเหียตามมา เฮ้ยเฮ้ยเหียตามมาไปเลยไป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  วู้ไปไป ไป วู้ไปเลยเฮ้ยตรงนี้ทางชันได้เอาหน่อยเอาหน่อย ทางชันทางชันเบาๆหน่อย เบาเบาทางชันเด้อทางชัน
รอเขาก่อนดีกว่า
เออ
เราเล่นบนฟ้าเจ้าของ
ไป เอาตัวนี้มีมุมถ่าย แป๊บนึงตัวนี้จะมีมุมถ่ายพอดีเลย เบาๆได้ไปทางลงไปทางลงเบาๆด้วย ทางลงทางลง
อยากถ่ายที่ทางดินที่เด้งๆเดินโดด
อี โอ้
เราก็เล่นจนลืมว่ามีตากล้องนี่หว่า เราก็ลืมกันเลยนะเล่นกันอย่างเดียวเลย
เฮ้ย ไปเลย ตรงนี้ดู
แล้วว่าที เดี๋ยว
รอดู ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ไปเลยว้ายไปครับ
รอตากล้องก่อน ว่า ให้ตากล้องมาอยู่นู่นน่ะแล้วเราไล่กันน่ะ
เฮ้ย
เป็นไร
ผึ้งเข้าปากตอดปากอีก
โอ้ย นี่ครับหัวแถวครับก็ยังห่วงเรานะ
ผึ้งเข้าปาก
โอ้โหอร่อยเลย
ตอดปากอีกกู เฮ้ยแม่งบวมแน่เลยกูว่างานนี้ เลยเมื่อกี้แล้วไข่
แล้วพี่เคี้ยวไปแล้วเหรอ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวปากแม่งเจอแน่คือดูเด้อ
อ๋อเดี๋ยวพอไปถึงลาน UFO นี่น่าจะเห็นผลแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวรอดู
อาจจะไม่แบบ คุยไม่รู้เรื่อง
บึ้มบึ้มบึ้ม
ไปครับไปเป็นหัวแถวก็มักจะโดนอะไรก่อนเพื่อนนะ ยังกลัวโดนพึ่งไปแล้วอ่ะ
รอดูปากจะเจอไหม ไปเลยครับไปเลยครับ ไปครับไปไป
ครับท้ายรถปิดแล้วนะครับ เขารู้สึกว่ากดดันมากเลยนะ
เซอร์วิส เซอร์วิสแอบซ้ายหน่อยเซอร์วิส ไป
เอาไปต่อ
ไปเลย
นี่งานมาถึงก็กดดัน
ไป น้องเตยเร็วสิเร็วเร็วเร็วว้าว ว้าวไก่ โอ้พี่จอน วู้ นี่แม่ร้านครัวปากดีไหม อ๋อโอเคช่วยชื่อน้ำชื่ออะไรก็นิดๆหน่อยๆเนาะ
ที่นี่คือ
ร้านครัวปากดีครับ
โอ้ แสดงว่ารสชาติไม่เท่าไหร่แต่ปากนี่สุดยอด
ใช่ครับ
ร้านนี้ ครัวปากดีโอ้นี่ให้ดูชื่อร้านหน่อยครับ
อ่า
เมนูเยอะแยะนะครับ แต่ที่เด็ดที่สุดคือปากครับที่นี่
ตรงมาเลยตรงมาเลย
<laughs> แม่ค้ายิ้มเลย
สวยมาก
ไม่วอนู้นวอนู้น
อ๋อครับ
กำลังจะ
เลี้ยวซ้าย
ตรงตรงตรง
ตรงเลยตรงเลย
เอาตรงก่อนเหรอ
อ้าวเกือบแล้ว
ตรงเลยตรงเลย
นั่นแหละซ้ายนั่นแหละ
ไม่ซ้ายนะไม่ซ้ายไม่ขวา
หลบตรงที่ว่าเฮียบอกว่าให้หลบอะก็เลยตามไม่ทัน งานไล่หรือว่าไง
นี่ทำอะไรกัน
สนุกกันไม่ไหว
ทำอะไรกันน้องเตยเป็นไงบ้างโอ้โหน้องเตยออกทางเทลครับวันนี้
นี่มันงานไล่หรือเปล่าเฮ้ย ตามไม่
สวัสดีครับ
เจอแบบว่าจริงๆครั้งแรกนะคะในชีวิต
นี่เรามาเที่ยวนะฮะไม่ใช่มาแข่ง
แล้วเขาอะไรกันนะ
มาแล้วมาแล้ว
ของจริงนะแต่นี้นะครับ
ของจริงแล้วทีนี้
มาทางเป็นอย่าง